สีดอหนึ่งกำลังเดินข้ามถนนนะครับ เบื้องหน้าคือแอ่งน้ำ ตอนนี้ข้ามมาแล้วครับและหยุดมองมาทางนักท่องเที่ยว มารับชมเรื่องราวของพายสีดอเมื่อวานนี้นะครับ ข่าวว่าสีดอหนึ่งเดินทางมาถึงบริเวณทุ่งกวางแล้ว และในช่วงเวลาเย็น สีดอหนึ่งก็เดินมาตามทุ่งหญ้า นี่คือทุ่งหญ้าที่เรียกกันว่าทุ่งกวางครับกำลังเดินมาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าทุ่งหญ้านั้นเขียวขจี สวยงามครับ หลังจากที่ได้รับเม็ดฝน ผืนป่าก็ชุ่มฉ่ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้สีดอหนึ่งตกมันนะครับกำลังเดินตามหาแม่พัง ข่าวก่อนหน้านั้นคือแม่พังอยู่ในป่าครับ พร้อมกับโขลงช้างสมาชิกประมาณ ห้าหก ตัวทำให้สีดอหนึ่งเดินทางมาถึงที่ทุ่งกวางนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เจอกับแม่พังครับ นี่คือแสงแดดในช่วงเวลาเย็นของที่นี่ครับ ตอนนี้สีดอหนึ่งเดินข้ามทุ่งกวางมายังบริเวณที่เรียกว่าลานฮอนะครับ บริเวณนี้เฮลิคอปเตอร์สามารถเอาลงจอดได้นะครับ ห่างไปก็จะเป็นถนนที่ตัดผ่านไปยังจังหวัดปราจีน และตรงข้ามก็คือแอ่งน้ำครับ ตอนนี้สีดอหนึ่งหยุดยืนอยู่นะครับ ลังเลใจว่าจะข้ามถนนดีหรือไม่ ช่วงนี้ก็มีเพียงสีดอหนึ่งนะครับ ที่ออกมาเดินโชว์ ช้างพายทั้งหลายก็เงียบครับ แต่ก็มารับชม ความงามสง่าของช้างที่ไม่มีงาอย่างสีดอหนึ่งนะครับ สาเหตุที่เรียกสีดอหนึ่งก็คือ เป็นช้างสีดอที่ไม่มีงาเพียงตัวเดียวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ยังหยุดยืนอยู่ที่เดิมนะครับ น่าจะหิวน้ำครับ เริ่มขยับแล้ว ค่อยๆขยับเดินนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าด้านหลังนั้นก็เป็นรถนักท่องเที่ยวที่จอดดูสีดอหนึ่งนะครับ ทางด้านหน้าของสีดอหนึ่งก็มีนักท่องเที่ยว แต่ก็จะเว้นระยะห่าง แล้วก็เว้นช่องให้กับสีดอหนึ่งเพื่อเดินข้ามถนนครับ สีดอหนึ่งเดินใกล้มาถึงถนนแล้วนะครับ กำลังจะข้ามแล้ว ตัวใหญ่นะครับ สวยงามครับ นี่ครับ บริเวณที่จะข้ามไป มีนักท่องเที่ยวก็ ยืนมองทั้งสองฝากฝั่งนะครับ สีดอหนึ่งก็หยุดยืน นี่ครับความคุ้นเคยและความเข้าใจ ไม่ได้แสดงอาการตื่นเต้นนะครับ หยุดยืนให้ถ่ายรูปด้วยซ้ำไป จากนั้นก็ค่อยๆข้ามถนนแล้วครับ ไม่ได้รีบด้วยนะครับ พอข้ามมาถึงกลางถนนก็ หยุดยืนให้ถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับเป็นงานเลยนะครับ หันมามองนักท่องเที่ยวนิดหนึ่ง จากนั้นก็เดินผ่านไปครับ